เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลอย่างมากเลยครับ ผู้หญิงคนหนึ่งนะการที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์เนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตนะครับ ก็จัดเตรียมทุกอย่างครับ เชิญแขกเหรื่อมาร่วมเป็นสักขีพยาน แต่ปรากฏว่าว่าที่เจ้าบ่าวเทไม่ยอมมาร่วมงานแต่งงานด้วยครับ งานนี้ทำเอาญาติญาติของฝ่ายว่าที่เจ้าสาวถึงกับควันออกหูเลยครับ
มันอ่ะไอ้คนสั้นไอ้ไอ้จริงหมาเกิดมึงอ่ะไม่ได้ไปแน่ แล้วมึงมีมึงมึงคิดว่าบ้านกูอ่ะรวยเหรอที่มึงมาหลอกอ่ะฮะ
เสียใจมากเลย ที่ว่าตั้มกับล้านเจ้าเป็นนี ล้านเจ้าจันเลี้ยงใหม่เอง ไม่นึกเลยว่าไอ้โจกลอกเป็นนี วัดไปห้าตัวพี่น้องเออ แล้วรอยญาติเยอะ
คือญาติเยอะนะจัดเตรียมอาหารเรียบร้อยแล้วจัดเตรียมสถานที่จัดงานแต่งงาน
นี่คือวันงานแล้วใช่ไหม
วันงานแล้ว
เออ
วันงานแล้วคุณปุ้ม
แขกเหรื่อก็มาหมดแล้วทุกอย่างเตรียมไว้พร้อมแล้วอะ
เจ้างานต่างจังหวัดเนี่ยโหจัดใหญ่
ค่ะ
นะแล้วบางทีรู้จักกันหมดแหละครับก็มาร่วมกัน
เนี่ยหมูห้าตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ป้าเขาบอกเนี่ย
เออ เนี่ยครับ
อืม
นี่คือญาติญาติของว่าที่เจ้าสาวนะคือไม่พอใจพูดตรงๆเลยมาทำแบบนี้มาหลอกกันได้ยังไงเสียหายเนี่ยกว่า ห้าแสน บาทนะ
ค่ะ
ต้องจัดเตรียมสถานที่ต่างๆไปเช่าต้งเช่าเต็นท์อะไรกันมาเนี่ยนะครั้
โอ
บอาหารการกินทุกอย่างจัดเต็มอ่ะว่าที่เจ้าสาวชื่อนางสาวแน็กอายุสามสิบสี่ปีครับชาวอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชคือเธอเล่าทั้งน้ำตาเลยอ่ะว่ารู้จักกับว่าที่เจ้าบ่าวชื่อว่านายต้น
ค่ะ
นายต้นเนี่ยอายุสามสิบสามปีครับรู้จักกันผ่านโซเชียลไม่ได้เพิ่งคุยกันแค่เดือนสองเดือนนะคือคบหากันมาได้สักปีครึ่งแล้วอ่ะ
อืม
หนึ่งปีหกเดือนนายต้นคนนี้เป็นเซลล์ขายสินค้าอยู่บริษัทแห่งหนึ่งระหว่างที่คบกันทั้งคู่ก็ไปมาหาสู่กันตามปกตินะครับก็เลยวางแผนแต่งงานกันวันที่สิบเอ็ดมีนาคมเมื่อวานนี้เอง
ค่ะ
เมื่อวานนี้คือวันแต่งงานของเธอนะครับนะปรากฏว่าพอจัดงานแต่งงานเสร็จฝ่ายชายไม่มางานครับเทแล้วเธอบอกจริงๆเนี่ยก็ plan ว่าจะสร้างครอบครัวกันแล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะไปเปิดร้านขายของที่ตำบลจันดีอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นแหละฝ่ายหญิงก็ขอสินสอดไปเป็นเงิน สามแสน บาทกับทองคำหนักสองบาทครับ
ค่ะ
ทีนี้พอว่าพอมาถึงวันงานเมื่อวานนี้นายต้นว่าที่เจ้าบ่าวหายตัวไป ไม่มีขันหมากอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีเลยสักกะโหเดียว
โอ้ไม่มีเลยพยายามจะติดต่อทุกช่องทางติดต่อนายต้นไม่ได้เลยทั้งๆที่ฝ่ายหญิงเองเนี่ยจัดเตรียมสถานที่ไว้เสร็จหมดแล้วอะครับอาหารเลี้ยงแขกกว่าห้าร้อยคนรวมไปถึงชุดแต่งงานแหวนต่างๆรวมมูลค่าความเสียหายกว่า
อืม
ห้าแสน บาทเลยนะ
อืม แบบนี้นะ ใครไม่เจอกับตัว ไม่รู้ว่าเจ็บช้ำแค่ไหนนะตัวเธอบอกว่าเธอเสียใจมาก
ครับ
แต่ว่าที่เสียใจยิ่งกว่าก็คือ ญาติในต้นติดต่อมานะคุณผู้ชม ติดต่อมาแจ้งข่าวว่าต้นเนี่ยรถล้มเข้าโรงพยาบาล พอไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลไม่มีประวัติค่ะ แต่กลายเป็นว่าในต้นไม่ได้อยู่โรงพยาบาล ข้อมูลบอกในต้นเนี่ยหนีไปสุราษฎร์แล้ว พอตั้งตั้งสติได้ตัวเธอบอกพี่หนูก็ตั้งสติ รับแขกต่อแล้วคุยกับแขกทีละคน ให้รู้ว่าจริงๆอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้แจ้งความกับตำรวจแล้วนะ เพราะว่าต้องการพาตัวในต้นกลับมาดำเนินคดี ข้อหาฉ้อโกง ต้องการให้ว่าที่เจ้าบ่าวนี่นะ กลับมาชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด เธอยอมรับว่าตอนคบหากับในต้นแรกๆ ก็เริ่มสงสัยในพฤติกรรม เพราะว่าหลังจากรู้จักกันเนี่ยสักพักในต้นเนี่ย แจ้งบอกว่าลาออกจากงาน แล้วหลังจากนั้นมีการยืมเงินใช้บ่อยๆ ล่าสุดยืมรถยนต์ไป ยืมรถจักรยานยนต์ไป แล้วก็บอกว่าเกิดอุบัติเหตุ พ่อเอาไปชน สืบมาสืบไปในต้นเอารถไปจำนำ ส่วนพ่อที่ในต้นอ้างถึงเนี่ยไม่มีตัวตนอยู่จริง พ่อกับแม่ของในต้นแยกทางกันนานแล้วอ้าวฟังเสียงในมุมของว่าที่เจ้าสาวหน่อยค่ะ
ก็คือเราอาจจะพลาดเองที่เราแบบคบกันไว้ใจเขามากเกินไปก็ได้ค่ะคือเราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้สืบเสาะว่าเขาอะไรยังไงแบบนี้คือด้วยความที่ว่าตอนแรกอยู่ด้วยกันก็คือเขาก็ดีกับเราญาติอะไรที่จะมาคุยจะมาเคลียร์ว่าอย่างนี้อย่างนี้คือไม่มีใครออกมาพูดอะไรในฝั่งเขาอะค่ะคือในตัวของตัวเองอะคือเสียใจมากแต่ว่าที่เยอะที่สุดคือ แบบพ่อกับแม่
จะขอกลับมาจะขอมาคืนดีจะขอมาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะจะยอมไหมคะ
คือคือถ้าเคลียร์ปัญหาเรื่องอื่น ให้เคลียร์เรื่องอื่นได้ค่ะแต่คือเรื่องที่จะกลับมาคบกันก็คือไม่ไม่ไม่เอาเพราะว่าพอเรามารู้นะวันนี้คือเหมือนเราโดนหลอกตั้งแต่วันแรกค่ะ
อืม
โอ้
ในมุมของเธอเธอรู้สึกว่าเหมือนกับโดนหลอกตั้งแต่วันแรกคุณผู้ชม
เออ
แต่ว่ากรณีแบบนี้แน่นอนนะเรานำเสนอข่าวกันมาตลอดนะน้องกายเราก็อยากจะฟังในมุมของผู้ชายเหมือนกัน
ครับ อืม ใช่
ฟังในมุมอีกอีกฝั่งนึงเหมือนกันเปิดพื้นที่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลมาไง
เออไปตรวจสอบล่าสุดเนี่ยจากนักข่าวท้องถิ่นครับป้าจอย
เออ อืม
นะคนนครศรีธรรมราชรู้จักเป็นอย่างดีป้าจอยฝอยข่าว
ค่ะ เป็นเพจของเขา
เพจของป้าจอยแล้วก็โพสต์เนี่ยผ่านเพจด้วยนะครับคุณผู้ชมเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองบอกว่าทางเจ้าบ่าวเนี่ยโทรมาหาชี้แจงเรื่องราวแล้วว่าทำไมถึงไม่มานะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีความคืบหน้าเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็โทรหาป้าจอยเหมือนกันนะว่าป้าจอยผันพือมั้งนี่เจ้าบ่าวไม่มางานแต่งนี่เขาว่าพื้อมั้งเขาอธิบายว่าพื้อมั้งนะแกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะนัดกันห้าโมงเย็นเดี๋ยวทางว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยจะติดต่อมาหาป้าจอยจะเล่าให้ฟังว่าเหตุผลในมุมของเขา
อืม
เขาจะชี้แจงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอย่างไร
อืมนี่คือเราเอามาจากเพจของป้าจอยฝอยข่าวนะเขาจะมีหน้าเพจของเขาอยู่นะเนี่ยเราที่แคปมาเป็นสีม่วงๆตรงนี้นะคะเนี่ยป้าจอยฝอยข่าวบอกนะเอาเดี๋ยวรออัปเดตขอบคุณจากทางเพจป้าจอยฝอยข่าวด้วย
ใช่ ครับ ครับ อืม นี่ป้าจอยบอกว่าให้ฉันกินข้าวเช้าฮิตนะเฮ้คนคนอยากรู้เรื่องเพื่อนกันจังมันเป็นนักข่าวว่ามา
แปลว่าอะไร
คือแปลว่าให้ได้กินข้าวหน่อยนะ
ค่ะ
นะแต่ละคนนี่โหติดต่อแกมาเยอะเลยอยากรู้เรื่องชาวบ้านจังเลยรู้อยากรู้จังเลยเป็นยังไงในเรื่องแบบเนี้ย
อืม มันเป็นเรื่องสำคัญของเราไม่งั้นถ้าไม่รู้เราก็กินข้าวไม่ลง
อ่า อ่าถูก
อ่านะป้าจอยนะฝากป้าจอยด้วยนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ